สวัสดีครับผมแม็ก5บาทนะครับวันนี้ครับเราไปทำบุญใหญ่นะครับต้อนรับพี่น้ำหวานนี่เลยนะครับผมดอกไม้นะครับพลอยสั่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยวันนี้เป็นวันที่รวมตัวแอดมินครับพี่น้ำหวานมาแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพลอยนะครับเดี๋ยวเราจะไปต้อนรับพี่น้ำหวานกันนะครับลุยครับ พี่หวานสวัสดีครับ พี่น้ำหวานกัน
ดีค่ะ
ต้อนรับกลับไทยแลนด์ค่ะ
ต้อนรับแอดมินครับผม
ไทยแลนเดีย
แล้วก็มีของมอบให้วีรินด้วยนะครับ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเอาหมูปิ้งกัน
อันนี้
สวัสดีครับ
ของหนู
โอ้ยหนูเดินขอบคุณค่ะ
มันไปไหนแล้ว
ช็อกโกแลต
อุ๊ยละลายไอ้ที
ฉันจะทาน
อันไหนของหนู
อันนี้ของหนู
ว้าว ไปแช่ตู้เย็นก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไม่คือจะปั๊มบัตรให้ก่อนเหรอ พลอย ไม่ได้นอนเลยอ่ะไม่ออกกล้องนะ ไม่ตัดลงนะ
จริงเหรอ
ตาพี่ดิแตกหมดแล้ว
โอ้ยพี่หวานจะแหลกใช่ หมูปิ้ง
ยังไม่ได้นอนสัก
หมูปิ้งครับ
หมูปิ้งคำตอบแทนหมูปิ้งพี่หวาน
นิดเลย
หมูปิ้งพี่น้ำหวานเลยครับ
<laughs> พี่น้ำหวานบอกไม่ออกกล้องนะ
เดี๋ยวเอาพลอย
เดี๋ยวเอาไปให้พลอยด้วยปั๊มไม่หน่อย เอา
สวัสดีครับแม็ก5บาทนะครับวันนี้มาทำบุญกับพี่น้ำหวานนะครับ
ต้อนรับ
ต้อนรับ เสียงที่น่ากลัวมากนะครับวันนี้เรามาทำบุญชุดใหญ่กับพี่ตั้มกับพี่น้ำหวานนะครับ
ดังๆ
ก็เดี๋ยวเรา
อิรานิ
ปัญจศีลานิ
ยาจามะ
ยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอโนสยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทาน
โอเค
ทำเลยพี่ตั้ม
ได้ ยกมือ กองยาวแล้วไปแล้วใกล้กองยาวแล้วกองยาวแล้วใกล้กองยาว
อันนี้เป็นอันนี้นะครับ เป็นอาหารแห้งครับที่จะเอามาให้ จับฉลาก เขาเรียกว่ากิจกรรมสอยดาวครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นอาหารแห้งครับเป็นอะไรนะเป็นมาม่ากับปลากระป๋องครับ
ถ้าขึ้นวาง
ฮะ
ที่เยอะขึ้นวาง
เอาอะไรนะ
เนี่ยขึ้นวาง
เอาแตะๆอันเนี้ย อ๋อต้องเอาแตะๆนะ
จำไม่ก็ได้ ร้อนก็ได้
เอานกไม่ได้กดถ่ายเหรอ อ๋อ นี่นะครับผมมีพี่น้ำหวานนะครับวันนี้มาทำบุญกับ น้องแม็กนะครับ <laughs> แล้วก็มีนกยูงไลฟ์สดพระเครื่องมีน้องพลอยแล้วก็มีพี่ตั้มนะครับ เพื่อนพี่น้ำหวานนะครับมาด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ
แล้วก็หยุดนะ
พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ
แล้วก็หยุดนะ
กวดน้ำนะครับ เดี๋ยวขอกวดน้ำก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาอธิบายรายละเอียดทีหลังนะครับ
ปฏิภาณโตปัญญาตาเมธาภูมิโต ปฏิภาณยายุวะโตวะโย สุภาพโตโต อีกาโยภะโมติยโส ภะติติภะวะโตสัพพะ สัมพุทธะเต พุทธา ที่ภะเวเน
สวัสดีครับก็วันนี้ครับผมพี่น้ำหวานแล้วก็พี่ตั้มพลอยแล้วก็นกยุงนะครับมาถวาย ทำบุญให้กับเจ้าวาดนะครับเนี่ยเตรียมมีอาหารแห้งนะครับเอาไว้ทำกิจกรรม
อยากว่า
สอยดาวใช่ไหมวันไหนครับ
มัน13 14จ้า
13 14เบอร์ละเท่าไหร่นะเบอร์ละ20ครับ
ไว้20
อ๋อเบอร์20ครับรายได้ก็เอาเข้าวัดครับแล้วก็มีอาหารน้องหมาน้องแมวครับจากพลอยนะครับ
อยู่ได้ ไปหา
เราให้น้องหมาน้องแมวนะครับ
หมดแล้วดิ
หมดพอดีแล้วก็มี บริจาคค่าน้ำค่าไฟนะครับเราก็มาช่วยกัน
มีใครบริจาคบ้าง
ทุกเดือนฮะ
ใครบริจาคบ้าง
อ๋อก็จะมีรอบนี้นะครับมีพี่วุฒิครับ500ครับ
เดียว
พี่พญาลอ1,000ครับแล้วก็มีของคุณอาศาสตราวุธเนี่ย
ของพี่น้ำหวาน
ประมูลแก้วนะครับประมูลแก้ว2ใบ แล้วก็ขอบคุณคุณนาด้วยนะครับผม แล้วก็มีพี่น้ำหวาน1,000
แล้วก็ที่ออกตังค์ให้คุณเพิ่มอีกที แม่พี่จ่ายมา200
อ๋อแล้วก็ของพี่น้ำหวานครับอีก200เท่านะ
260
60หรือ90เนี่ยแหละประมาณนี้ครับผมที่พี่น้ำหวานเคลียร์ให้เขาไปนะครับเขาไม่ยอมโอนนะครับทุกวันนี้ก็ยังไม่โอนนะ แล้วก็
นี่อะไร
ฮะอันนี้เป็นอาหารแล้ว
อาหารแมวกระสอบอาหารแมว
เขาใส่กระสอบมาให้ต้องเอาไปตัดกระสอบออกก่อน
อะไรไม่รู้
อาหารแมวครับ
อะไร
อาหารแมว
อาหารแมวครับ
หมาแมวเหรอ
ใช่นี่อันนี้ ถุงอยู่ข้างใน
สองถุงอาหารแมว
ใช่
นี่
หมา
หมาครับ
หมา ได้หมาเลย
ครับ
ไอ้แมวหมา
ใช่เลย ขนมเลยกินได้นะ
เดี๋ยวแจกไปรถออกเบอร์หมา
อ๋อ
มีหมา
อันนี้ก็แมว มีโอ
ล้างมือ
แล้วก็ขนมอันนี้ก็น่าจะไปทำกิจกรรมกับดาวนะ ประมาณนี้นะ เอ้ยไม่กี่แพ็คนะ
มาม่าห้ากล่องปลากล่อง ของ
เดี๋ยวให้
ลังนะ
ลงก่อน เอาไว้ใน ลาเดี๋ยวมัน
ประมาณนี้นะวันนี้นะครับผมได้เจอพี่น้ำหวานครั้งแรกด้วยนะครับตื่นเต้น เนี่ยสีผมน้องผมเป็นไงครับอันใหม่
ไม่ เห็นแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวพาพี่น้ำหวานไปไหนดีไปดูปลาไหมกินข้าวอ๋อเดี๋ยวเรากลับไปกินข้าวเลยนะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ไปกินข้าวเดี๋ยวเพราะว่าพี่เขาเดินทางมาไกลยังไม่ได้นอนด้วยนะน่าจะเหนื่อย
ไปกินข้าวเลย
พาพี่น้ำหวานไปกินข้าวนะ
แม็กแบกให้เจ้าบ้านไม่สบาย
เดี๋ยวผมช่วย
เดี๋ยวข้างในนี่เลย
ไว้ไหนนะใน
ข้างล่างเลย
ไม่ไหนอะ
ลาก่อน
มีอะไรเบาๆให้ช่วยไหม
ลาลาไหม ลาไหม
ลา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วรู้สึกว่า คน